อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเรา ไม่เปลี่ยนจากเดิ
ไม่เปลี่ยนจากเดิ
มว้าว
ม <laughs> นี่คือการเปิดคลิปของเราใช่ไหมคะ
เออ ก็คนเจ้าน้ำตานะคะ กับรายการ The Wall Song ต้องร้องโดยน้องหวาย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราไม่ทำได้ไงอ่ะ เราทำ react หวายมาเยอะมาก
อืมอืมอืม
เราก็ต้องทำต่อไปเนาะสำหรับศิลปินวัยรุ่นที่มีความสามารถในการร้อง
อืม แล้วก็มาร้องเพลงไอดอลของเราอีกคนเจ้าน้ำตาของแมนิวเมจิวนะคะ
เพลงเนี้ยร้องยากมาก
จริง
บอกไว้เลยนะว่ามันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ เพราะว่าการถ่ายทอดเนื้อเพลงอะระดับหนึ่งแล้วนะ
อืม อืม
คีย์สูงไปอีก
ใช่
เหินมาก กูพูดได้แค่เนี้ย ตอนที่กูแบบฝึกตอนสมัยแบบม.5
จริง
ม.6 อะเหนื่อยมากเลยนะเพลงเนี้ย
อืม เหนื่อย
แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองในการร้องเพลงนี้เลยตอนม.5
อืม
ม.6 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอตอนเนี้ยอ่ะแก่แล้วไงร้องได้
เจอกันอย่างเงี้ยเออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังน้องหวายร้องเลยนะคะกับนักร้องหลังกำแพงว่าจะเป็นใครนะคะ ผู้ชายนะ ใส่หมวก
อาจจะเป็นทอมก็ได้มึง อุ้ยนี่ไงอาจจะแบบอาจจะแกล้งคนก็ได้นะ
เออเออเออ
บอกตัวเองซ้
อืม
อู้
ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา
อืม
อย่าเสียดายเวลา
เสียงผู้ชาย
อย่าให้เขารู้ว่าเร
เมื่อกี้หวายขึ้นดีมากเลยเนาะ
อืม
ชุดเหมือนมิลินเลยอะชุดที่นางใส่ใช่ปะ
ad-lib ดี
ไม่เปลี่ยนจากเดิม
อืม เออดี
คิดถึงเพลงนี้อะ
ทั้งที่รู้จบไปแล้ว
อืม
รู้ทั้งรู้ว่าไม่รัก
ดีร้องดีอะ
ยังที่อยากพูดจาทักทายเมื่อเจอ
เสียงเซ็กซี่มาก <laughs> มีใช่
R R&B
รู้ว่าเขาไม่เปลี่ยนใจ รู้ทั้ง
ใครวะ
ทายยากมาก
รู้เขาไม่แคร์ยังอุตส่าห์แอบเผลอคิดเผลอฝันไ
แต่เสียงดีนะผู้ชายอะ
ก็ดูเป็นนัก
ป
เป็นนักร้อง
ร้อง
จน ไม่เข้าใจเหตุใจยังรักและฝั ใจ ที่เขาทำมันโหดร้า
อันนี้คี NEWJIEW เลยนะเนี่ย
ย
อืม
เปลี่ยนตัวเอง ปรับตัวเองก็ยังทำไม่ได้ ก็คำว่ารักมันค้างมันคาในใจก็ยังหวั่นไหวในใจ
เสียงสูงมากเพลง
อยู่ดี
ใช่ ใครวะ
บอกตัว
ซีดี
อ๋อ
CDGuntee
ใครจะไปรู้วะ
ไม่รู้ฉันก็จำเสียงตอนร้องไม่ได้แล้วไงเดี๋ยวนี้นั่งแรปอ่ะ
เวลาที่เขานั้น
เท่นะ
บอกตัวเอง
ใครจะไปจำได้วะ
เคยร่วมงานกันหรือเปล่าสองคนเนี้ย
โอ้ขึ้นสูงดีเลยอ่ะ
เสียงดีมากเลยซีดี อุ้ยดี ดีเลย
ก็คือนักร้องอ่ะ
อืมนางเป็นนักร้องไง
เดาเดายากเลยอีดอกเสียงแบบซีดีน้อยมาก
จริง
ตัวเอง
ซีดีเสียงดีจัง
ว่า
อืม
ให้หันไปทางอื่นเวลาที่
ว่า yeah ต้องรู้แล้วเนี่ย yeah แรปเปอร์มาก
บอกตัวเองซ้
ประสานด้วยนะ
ำๆ ทำเป็นคนเจ้าน้ำตา
โอ้
โอ้โหสุดเสียง
ยดีมาก
โหไหวสุดเสียงเลยอ่ะ
อย่าให้เขารู้ว่า
สุดเสียงจริง
ไม่เปลี่ยนจากเดิม
โอ้วันนี้ว่า
โอ้ยประสานพอมาก
ไหวร้องสุดเสียงเลยอ่ะ
ว้าว
พยายามจะตัดใจ ตัดปัญหาให้พ้นไป
นางน่ารักอะซีดีอะ
แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักท
ชอบ
ใครจะทายีถูกวะ
อืม
คิดถึงเขาอยู่เสมอ อยากให้เขาอยู่ตรงนี้
อืมเสียงแน่นมาก
ได้แต่คิดทั้งที่มันไม่
ใช้พลังเยอะเนาะ
ใช่เพลงนี้มันร้องยากมึงกูพูดแล้ว
เอ อ
บอกตัวเองทุกวัน
ทุกวั
พยายามอะ
น
ไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัว
ถ่ายผิด ใครจะไปถูกวะ
ใครจะรู้เนาะ
เลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา
ซีดีขึ้นสูงดีมาก
จริง cover ได้ไหม cover เพลงนี้ได้ไหม
ครูลองคู่กัน
เสียงดีมาก
ตัวเอง
วู้
กอดตัวเองมันที่
แรปด้วย
บอกคำลา
ฉันชอบ
ไปกลับไปตามในใจว่ามึงอย่าหลอกตัวเอง
ว้าวรสชาติใหม่มาก
ว้าว ชอบอ่ะ
ไปว้าวปล่อยให้น้ำตามันไหล
วู้
จะไปกอดกับใคร
เย่
อย่ามาเสียเวลาจะเอามาดีกว่าเธอหมดราคา
เฮ้ยเลิศ
ไปอยู่ห่มกันนำแต่ว่าหลังจากนั้นแสงแดดจะมา
โอ้ยดีอ่ะ
โอ้เนื้อดีมาก
ลึกไม่เล่นหายด้วยการใช้ยาทามันอาจจะต้องใช้การเวลาให้มันเริ่มซาซาแค่ไม่นานค ในวันนั้นไม่ต้องกลั้นไม่ต้องช้ำไม่ต้องเป็นคนเจ้าน้ำตา
วู้
บอกตัวเองทุกวั
ดีมากลูก
ทุกวั
นให้หันไปท
น
จ้า
างอื่น
วู้
ที่เขานั้นเข้ามา
และที่เขานั้นเข้ามา
บอกตัวเองซ้ำๆทำเป็นคนเจ้าน้ำตา
โอ้ยโชว์นี้จุใจมากชอบอ่ะ วู้
อย่าเสียใจเวล
สุดเสียง
อย่าเสียดายเวลา
า อย่าให้เขารู้ว่าเรา
วู
โอ้โห้
ไม่
คือเจ้าแม่ R&B
จากเดิม
ว้าว วู้ ฉัน love ทั้งสองคนเลยอ่ะ
เอ้ย ลองกันแบบว่า
ว้าว
เอาเป็นเอาตายอยู่นะมึง
อ่ะเอาโชว์นี้
คนเจ้าน้ำตาเวอร์ชันหวาย X กับ CD
หวายกับ ซีดีกันทีนะคะ
ใช่ฉันเรียก CD The Star มาตลอดเลยเพราะว่าเขา
เพราะว่า AKA เขาคือซีดีกันที <laughs> เขาไปประกวด The Rapper มาไง
อ่าเปลี่ยนนามสกุลให้เขาเดี๋ยวนี้นะ
เขามี AKA ของเขานะคะซีดีกันทีนะคะ
เออ อ่ะมันก็เป็นคนเจ้าน้ำตาอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เหมือนจะร้องไม่สุดเสียงเท่านี้เนอะ
อืม อืม
เราจะบอกว่าหวายจะเป็นคนหนึ่งที่ร้องเต็มเสียงทั้งเพลงเลย
โอ้ใช้เสียงเต็มทั้งเพลง
เหนื่อยแทนอะ
จริงเหนื่อยแทนจริงๆ เพราะว่า
ไม่ใช้เสียงลบเลยอะ
เออทั้งที่จริงๆนางก็ใช้เสียงหลบได้ดีเนาะแต่ว่าเพลงนี้นางไม่ใช้เสียงหลบเลย
จริงๆนาง ใช่คือจริงๆแล้วนางเป็นคนร้อง R&B แล้วปกติเป็นคนร้องเพลงเบา ในเพลงของนางคนสุดท้ายรักสุดท้ายอะไรนั้นน่ะ
อืม เออ อืม
ก็คือร้องเบาๆร้องด้วย
ก่อนสุดท้าย อืม
inner อารมณ์ รอบเนี้ยมาเหมือนเหมือนมาเอามง <laughs> เหมือนมาเอาเหมือนมาเอาแบบเหมือนจะอยากได้รางวัลกลับบ้านอะ หวายอะ หวายร้องดีมากนะเพราะว่า
ดีมาก
คือหนึ่งเลยอะมันก็ชมในเรื่องของการร้องสุดเสียงแล้วแบบยัง control เสียงได้จนถึงจบอะ
อืม
ถือว่าเก่งมากนะ
อืม
ใส่เต็มใส่เต็มมากหรือว่าจริงๆแล้วคีย์มันสูงวะมันเลยแบบทำให้หวายต้องแบบร้องเต็มอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะสิ่งนั้นด้วย เพราะว่าเหมือนเสียงมันสูงมากไงถ้าเกิดมันร้องเบามันอาจจะทำให้ไม่ถึง และอาจจะทำให้ไม่ได้อรรถรสเพราะฉะนั้นมันจะต้องร้องออกมาให้เต็มให้แล้วด้วยความเพลงมันเป็นเพลงที่มันต้องแบบระบายความรู้สึกแบบเสียใจมากๆแบบ
อืม อ่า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  แต่ดูเสียใจจริง
บอกตัวเองซะใช่ไงก็เลยต้องใส่หมดแต่ต้องชื่นชมหวายมากว่าถึงแม้จะร้องเสียงเต็มทั้งเพลงแต่ว่าเสียงอะไม่ drop เลยจนจบคือเสียงอะแล้วเหมือน
ๆไม่จบเลย อีท่อนโฮท่อนท่อนท่อนจบอะ
จนจบก็ peak เลย ใช่
มาเอามง
ใช่
อันนั้นนะมงลงนะเพราะว่าแบบโห แล้วลมหายใจแบบลากนานอยู่อะ
ใช่
ไม่ประเด็นคือร้องร้องเสียงเต็มยันจบเลยไงแล้วไอีท่อนนั้นน่ะก็คือพีคมากร้องไงวะ <laughs> เออ
บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่างเงี้ยแบบไหลร้องแบบเต็มอะ
เออ
น้ำตาคือกู
น้ำตาจริงๆเนาะเหมือนไหลออกมาอย่างเงี้ย
ที่แบบ เออเหมือนไหลออกมาแบบ waterfall
เอาอย่างเงี้ยมึงได้ยินเพลงกูอีกอะแม่งจังหวะมันไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเพลงรักกูพูดแล้ว
เออ
ส่วนคนเจ้าน้ำตานี้ก็คืออ่ะเราว่าหวายก็ร้องในแบบของหวายก็จะมีความเป็นเสียง
ใช่
R&B ของเขาแล้วก็มีเทคนิคลุกเล่นในเสียงของเขาอะที่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่
อืม ใช่ใช่
a little bit
อืมใช่
sexy
ตอนขึ้นมาเซ็กซี่นะ
a little bit naughty a bit bit bit
เบเจ เออ อ่ามาพูดถึงพ่อหนุ่มของเราบ้างน้องซีดี
อ่ะซีดี ใครจะไปจำได้ก่อน
ใช่ฉันก็จำไม่ได้
ผลงานการร้องเพลงน้อยมาก
อืม
ในวงการเพลงอะ
ใช่
ตั้งแต่จบ The Star มาเราไม่เห็นเพลงซีดีเลยเราเคยเห็นออกซิงเกิลกับ
น้อยมากเลยอ่ะ
The Star รอบหนึ่งนานมากแล้วเราก็จำไม่ได้ละว่าร้องเพลงอะไรแต่ว่าผลงานเพลงน้อย
อืม น้อย
แต่รู้อยู่ว่าเขาทำเบื้องหลังแล้วก็ทำเป็นแรปเปอร์ด้วย
อืม ใช
รู้อยู่รู้อยู่เพราะว่าเราเห็นเขาไปเหมือนแบบไปทำเพลงให้ใครก็ไม่รู้อะ
่ อืม
ไปอยู่ในเบื้องหลังอะไรเงี้ย
เออเออเป็นโปรดิวเซอร์
คือ ใช่คือรู้ว่าเขาอะก็ยังชอบแนวประมาณนี้อยู่อะไรเงี้ย
ใช่
เออแต่วันเนี้ยต้องบอกว่าคนเจ้าน้ำตาที่ชอบมากเลยอะท่อนที่ซีดีร้องอะคนเจ้าน้ำตาที่เป็นคีย์ผู้ชายอะ
อืม อ่า
แต่เขาร้องได้ดีมากการขึ้นเสียงสูงของเขาอะคือ smooth และฟังเพราะเพราะเลยแล้วก็ดีมาก
จริง จริง
ๆตกใจอะ
สะดุ้งเหรอ
ไม่ชิน
ขี้ตกใจเหรอเราอ่ะเออ
เออตอแหลเนาะ <laughs> เออ
จะบอกว่าเราส่วนตัวเราชอบซีดีอยู่แล้ว คือเราอาจจะไม่ได้ตามเขาจริงจังตอนเดอะสตาร์เนาะแต่ว่าเราอะมาดูเขาตอนเดอะแรปเปอร์ที่เห็นเขา
อืม
comeback มากับใน look แรปเปอร์การร้องแบบแรปอะแล้วเราชอบเขามากในตอนนั้นเราเชียร์เขาถึงแม้เขาจะไม่ได้เข้ารอบหรือว่าชนะหมายถึงว่าเข้ารอบแต่ไม่ได้ลึกๆแบบชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มากแล้วก็เขียน rhyme ได้ดีมากแล้วก็ในเพลงเนี้ยคือเราไม่ได้เห็นการร้องเขามานานมากไงแล้วพอมาได้ฟังเพลงเนี้ยคนก็จำตาเราแบบเฮ้ยเราคิดถึงเสียงยูเราคิดว่าแบบเราไม่ได้ฟังเสียงยูมานานมากแล้วเขาร้องดีมากเลยอ่ะ
เขาร้องดี แล้วเสียงไม่ซ้ำกับใครเลย
ใช่เสียงซีดี
เราเลยนึกไม่ออกไงอย่างสมมติว่าถ้าเสียงมันซ้ำๆกับนักร้องคนอื่นเนี่ยเราจะนึกออก
อืม
แต่มันกลายเป็นว่าเรานึกไม่ออกเลยว่าใครแต่ว่าเสียงเป็นเอกลักษณ์
ใช่ ใช่เสียงเอกลักษณ์แล้วการร้องอ่ะร้องดีแบบเทคนิคก็มี
อืม
มีดีใช
ใช่ก็เป็น่ สายประกวด
เออภาษาประกวดมาเนาะแล้วก็แบบ มีความเท่ในน้ำเสียงอ่ะเขามีความเท่แล้วก็ความนุ่มด้วยในน้ำเสียงเออ
อืมอืมอืม ขี้เล่น
แล้วยิ่งประทับใจก็คือแต่งท่อนแรปเพิ่มเข้าไปอ่ะให้มันเป็นตัวเขาอ่ะ
อืม อืม
เออมันเก๋ตรงนี้ <laughs> เพราะว่ารายการเนี้ยเหมือนเพลงเนี้ยที่ฟังมาจะนานสุดแหละเท่าที่เคยฟังอ่ะ
เออเออเออที่ร้องกันนานๆใช่ไหม
ใช่เพราะว่าปกติพอเปิดกำแพงแล้วก็จะลองแป๊บเดียวแล้วก็จบอันเนี้ยพอเปิดกำแพงแล้วก็คือมีแรปเพิ่มเข้ามาแล้วหวายก็แบบจัดเต็ม
มีแรป ประเด็นคือโอ้แต่จะบอกว่าแรปดีมากเลยอะซีดีอะ
ตอนจบอย่างเงี้ย อืมด
ไฟีลุกแล้วก็แต่งเนื้อดีมาก
ใช่
ต้องชื่นชมนะ
อ
เออืเราว่าเขาน่าจะแบบมีตัวตนในวงการได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออดีเลย
ม อืมอืม เราว่าตอนเนี้ยพอเขาแบบหาตัวเองว่าเป็น The Rapper อะเหมือนว่าหาตัวเองเจอเนาะแบบได้ทำสิ่งตัวเองชอบอะไรเงี้ยก็เหมือนมีคนรู้จักเขาเยอะมากขึ้นแล้วเขาก็เหมือนได้ทำสิ่งตัวเองชอบมากขึ้นอะไรเงี้ย
ก็ไม่แน่หรอกเดี๋ยวพอแบบในวงการเพลงมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ยไหวอาจจะร้องกับซีดีก็ได้นะ
อืม อยากให้ซีดีเอาเพลงนี้มาทำเลยอ่ะเพราะมันมีท่อนแรปใช่ปะถ้านางเอามาทำใหม่อ่ะเราว่าน่าจะดีอ่ะ
อ๋อ มันอีกมูดหนึ่งเลยเนาะ
ใช่มันก็จะได้เป็นมุมของผู้ชายอ่ะเออมันจะเป็นมุมผู้ชายอ่ะ
มันจะไม่ได้เศร้ามากมันจะเป็นมุมแบบไม่ได้เศร้ามาก <laughs> ของพี่นิวพี่จิ๋วคือแบบเหมือนจะลังจะโดดระเบียงแล้วอะ
ใช่
ใช่ปะ
เออ
ก็ใน MV คือผู้หญิงไปถ่ายรูปให้กับ
อืมใช
แฟน่ ที่แฟนกำลังแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง
แต่งงานใช่อันนั้นน่ะก็คือเจ็บสุด
เออคือแบบว่าเหมือนคือ feel ที่พี่นิวพี่จิ๋วพี่นิวพี่จิ๋ว
พี่นิวพี่นิวไปจิว
พี่นิวพี่จิ๋วถ่ายทอดอ่ะคือมันเหมือนคนจะโดดแบบบาคอนนี่แล้วอะ จริง
เออแล้วก็เลยอยากเห็นมุมผู้ชายร้องเพลงนี้เลยอ่ะพอได้มายินเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยินผู้ชายร้องเพลงนี้บ่อยไง
เออ ใช่ ไม่มีเลย
ไม่มีเลยป่ะแล้วพอได้ฟังซีดีร้องแล้วอยากเฮ้ยเอามาทำใหม่ได้ไหมอ่ะ
ก็อาจจะมีออปองศักดิ์อะไรเงี้ยนะปะ ไม่ไม่ไม่คือจริต
มันคนละ feel อ่ะ
แต่เขาจริตจะเป็นแบบดีโวไง
เออไม่ค่อยได้ยิน
เป็นคนละ feel ต้องประมาณนี้
feel นี้เอออยากได้อยากได้อยากได้ว่ะ <laughs> อยากได้ยิน
กูไม่เชื่อ
เวอร์ชัน
<laughs> กูว่ากูว่ากูว่าพูดถูกแล้วอยากได้อะ
อยากได้ยินเวอร์ชั่นของซีดีกันทีหรือว่าอาจจะมีหวายเข้ามาแบบ
ด้วย
ด้วยไงเหมือนอาจจะเป็นอารมณ์ผู้ชายร้องปลอบผู้หญิงก็ได้เหมือนตอนแรปอะ
อะไรอย่างนั้นอะ
เออเฮ้ยมันจะเป็น
บอกตัวเองบอกตัวเองอะไรสักอย่างอะ
เราว่ามันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากเฮ้ยเอาทำเร็วยูซีดียูต้องทำ
เนื้อ
มาดูคลิปนี้หน่อย
แฟนคลับซีดีแท็กไปให้ถึงซีดีนะคะว่า
ใช่ค่ะ
มีคนบ้าซีดีอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะต้องให้ซีดีทำแล้ว
คืออีจ่ามันเป็นแบบบุคคลที่ชอบแบบแรปเปอร์อะ
ฉันชอบมาก
และแรปเปอร์เมืองไทยมันมีน้อยเนาะอย่างสมมติว่าถ้าใครเด่นขึ้นมาในเรื่องของ skill อะก็คืออีจ่าก็อวยไส้แตกแหกไส้ฉีก
จริงถูกเห็ดใส่ฉีกเลย
จริงๆจริงๆไอจ่าคือแอดมินเพจอวยไส้แตกแหละ
แต่ ในฝั่งของเพลง
ใช่ในฝั่งของเพลงเวลาแบบเออลงคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงอีจ่า อวยแบบ
โอยเลยค่ะ
หมดไส้หมดพุง เออ
เอ
ไม่แต่เราพูดจริงแรปเปอร์เมืองไทยน้อยนับหัวได้
อ อืม
แล้วคนที่ร้องดีน้อย
อืม
นึกออกปะร้องแล้วแบบถูกจริตอะไรอย่างเงี้ยน้อย
ใช่ เออเออมันถูกจริตแล้วตรงที่เขาทั้งร้องทั้งแรปได้ดีไงเออเนี่ย
อ่ะ
ก็ฝากทุกคนมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับเพลงคนเจ้าน้ำตานะคะร้องโดยน้องหวายกับซีดีกันทีนะคะว่ารู้สึกยังไงกันบ้างชอบอะไรกันบ้างนะคะในโชว์นี้ แล้วก็ใครอยากฟังเพลงเวอร์ชั่นใหม่ของคนเจ้าน้ำตาที่ร้องโดยซีดีแล้วก็หวายบ้างให้เขาเอามาทำใหม่เนาะเป็น master เนาะ จะดีมาก มีใครบวกหนึ่งบวกหนึ่งไหมคะ มีใครดัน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 มาพิมพ์หน่อย
อื
<laughs> เนาะเผื่อว่าเสียงจะไปถึงเขาแล้วเขาแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์ทำให้อะไรอย่างเงี้ย
ม หวายกับซีดีน่าจะอยู่ในเข้าวงการมาใกล้ๆกันเลยเนาะ
น่าจะน่าจะอืม
เราจำได้เออเหมือนแบบเหมือนประมาณใกล้ๆกันเลยอืม
อืม
ลองมาคอมเมนต์ดู ลองมาคุยกันดูแบบมันไม่ใช่การร้องคนเจ้าน้ำตาแบบ cover version แรกแรกแรกหรอกแต่ว่ามันเป็น
อืมอืม
feel หนึ่งที่เปลี่ยนไป
อืม
เราว่ามันก็แบบเป็นกิมมิคที่แบบเล่าเรื่องใหม่อ่ะ
อืม
เออลองมาคอมเมนต์กันดูว่าชอบกันไหมค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อๆไปของ
ค่ะ
The Wall Song
ตึง <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ